พานไม่ปุกบุกไปบัง ตักปลากัดยังไงให้เต็มขวดอย่างนี้ไปดูกันทุกคน let's go วับวับเข้าไป
ไปอยู่ก็บลิงกัน
อืม
สามตัวได้พร้อมๆกันได้แล้วนี่สี่ห้าตัว
โอ้ยตัว
ปลากัดได้ที่อื่น วันนี้เราจะได้หรือ
ก็
โอ้ต้องซื้อไอ้โจ้
โอ้
เนี่ย
สวัสดีทุกคนสวัสดีผู้ชอบในการหาปลากัดนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ซอยท่องทาก หลายๆคลิปที่เราเคยมาหาปลากัดบริเวณนี้นะตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น ที่เขาปลูก ทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตักบริเวณนี้ ก็มีร่องรอยเด็กมาตักแล้วนะ ซึ่งหมายนี้เป็นหมายประจำของเราแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงเป็น สวนทุเรียนไปแล้วเขาทำร่องน้ำนะ แต่เราคิดว่าน่าจะมีปลากัดหลงเหลืออยู่ที่นี่นะครับซอยท่องทาก โอเคเดี๋ยวเรามาลองตักกันดูนะครับ นี่ตอนนี้ก็ให้น้องตอริกลงหาเมื่อกี้ไปซื้อฝาชีใหม่มา อันนี้ก็อันใหม่เหมือนกัน ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินบริเวณสวนยางตรงนี้นะครับ มามาลุ้นกันดูวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับเราวันนี้เราเอาหมดนะครับเราไปเลี้ยงนะครับทั้งตัวเมียตัวผู้ อืมมาเลยกันนะครับทุกคน โอ้เรามาเจอโหวดใหญ่มาก ทุกคนมันคือโหวดอะไร ลองตักดู วับวับเข้าไป ไม่มีอะไร
โอ้ได้แล้วดำปืด
โอ้ได้เนี่ย
ได้แล้ว อืมน้ำน้ำเงินไหม
มาตรงนี้ โอ้ได้แล้วได้แล้ว ปลากัดในตำนาน ตัวเล็กนะครับแต่ว่า มันออกสีสวยอยู่ นะครับตัวแรกมาแล้ว นี่ยังไม่แกะทีนะเพิ่งซื้อมาใหม่ โอ้มันไปอยู่กอบลิงกันนะ อืมอืมช่วยช่วยช่วย มันไปอยู่กอบลิงนะครับ ปรากฏว่า อืมดำปืด ดำปืดดำปืด
ได้กัน เสียเงิน มันมา
นี่ตีลำ นี่นะครับได้แล้วตัวดำปืดเลย
มันอยู่ครอบนี้ ได้กัน
นี่ครับ สองตัวได้พร้อมๆกัน โอ้อากาศร้อนนิดหน่อยนะครับปลากัดมันจะอยู่ตามขอบตลิ่งเนี่ย โอ้ยตัวนี้เด็ดเลยครับทุกคน อืม ตัวย้อยตัวย้อย อืม ใหญ่มากตัวนี้ นี่ อ่าหมายนี้นะครับเราได้มาสิบตัวนะครับสิบตัว เดี๋ยวเราจะย้ายหมายไป หมายอื่นอีก อืมไป ไปตัน
อุ้ยได้ดำปูดอื้อ จ้า
โอ้ อืม อ่ะเด็ดอีกแล้วหมายนี้ เอาตั้งขวดเลยตั้งขวดเลย โอ้ดำปืดเลยนะครับตัวนี้ อืมดูด มามาหากันหมายนี้นะครับบอกแล้วว่า โอเคเลย อืม ได้เมีย หรือผู้ เมีย อ่ะมาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้หมายนี้ยังไม่ได้สักตัวหนึ่งได้แต่ตัวเมีย มาแล้วครับ ปลาช่อนปลาช่อนตีไอช่อนตีไอช่อน อุ้ย เด็ดสุดตัวนี้ อืมเครื่อง
อุ้ยอุ้ยโคตรเยอะเลย
อืม
โคตรเยอะหน่อย
อืมรีบเอาลงเจในน้ำไหม มาดูกันนะครับ อ๋อ นี่ตัวนี้นะครับ
เยอะจัง
แต่ครีบเหมือนจะขาด โอ้ ครีบสองชั้นเลย โอเคเก็บแต้ม
เจ๋งแซ่
ลุ้นกันจะเป็นปลาอะไร โอ้ไข่เต็มพุงเลย
เนี่ย
ปลาเลย ปลาเลย อ่ะเรามา ซ่อนกันใน ในคูต่อไปนะครับ คูนี้ ได้เหงื่อแตกแล้วนะครับ เชื่ออยู่แบบนี้นะ ถ้ามีมันก็มี ลุ้นเอา คือปลากัดนะมันเป็นปลาที่นิสัยที่ว่องไวนะครับแล้วก็ รู้เท่าทันนะแต่ว่า มันไม่ทันตะกร้าเรา เอาง่ายๆก็คือมันเร็วแล้วแต่ตะกร้าเราเร็วกว่า คือปลากัดที่เราหาวันนี้นะครับเป็นปลากัดที่เลี้ยงโดยธรรมชาติเลี้ยงกับน้ำดำโดยธรรมชาตินะครับ เราก็ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเยอะนะใส่น้ำหมักใบหูกวางเอาไว้ก็พอนะครับเพราะว่าแหล่งอาศัยของมันเป็นที่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ น้ำดำ เป็นรอยใบไม้นะครับที่เน่าเปื่อย
อืมได้
อืมได้เหมือนกันสองตัวเลย
ต้องตัวกัน
อืมโอ้สองตัวพร้อมๆกันเลย
พวกพวกเมียก็เลย
อืม โอ้ ได้ทีเดียวสองตัวเหมือนกันเลยนะครับ
พวกเมีย
นี่สองตัวเหมือนกัน นี่นะครับของผมสองตัว อืมตัวนี้ก็สองตัว เมียทั้งคู่
ก็พวกเมีย
อืมได้แล้วลาว โอ้ปลากิมตัวเดิม นี่ก็เรียกว่ากีริมดานนะครับกีริมดาน ถ้ากีริมหัวช้างนี่สามารถเอาไปทำพันธุ์ได้กีริมดานเนี่ยไม่ ไม่สู้คน ไป นี่เราชื่อเก้งนะครับ เก้งเก้งตัวนี้ มันมันตาไปหมาย
ครับมันมัน
เออเอา เรามือสอนเลย
เมื่อ
เออจ่ายมือเลย อืมเราชื่อเก้ง
ลองมามา
นี่นะครับเก้ง จะมีตัวหรือเปล่ามาลุ้นกัน
มีมี
มีครับมี
มากิม
บากิมไอ้ยา อืมกิม ทุกโลกแหละเรา
มากิม
ไม่แน่บางทีปลากิมมันอาจจะไปแย่งรังปลากัด
นึกว่าปลากัดเหลือง นึกว่าปลากัด ที่แรก
อ่านะครับแล้วตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่หมายที่สาม อีกหนึ่งหมายนะครับที่เราเคยได้ปลานะครับ มันเป็น ในสวนยางแบบนี้ อืมเจอแล้วนะครับ ได้แล้วหนึ่งตัว
ย้ายมา ตั้งมาตรงนี้
อืม ยังไง
ไม่
ทำไม อืม เรามาเจอลูกคลอกนะครับ ลองตักดู นี่ ลูกกรอกตัวนี้กะ
ฮะ
ลูกกรอกเต็มเลย
อะไร
เต็มตะกร้าเลยนะครับ ลูกกรอกลูกกรอก ถ้าตักกระรัวนี่ ปล่อยให้มันเจริญเติบโตนะครับ ลองดูว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ ตักกรอกนี้น่าจะเยอะอยู่ วูบ โอ้ได้ได้ได้ ปล่อยปล่อย ไม่ใช่เป้าหมายเรานะครับวันนี้มาหาปลากัดไม่ใช่มาหาปลาช่อน ตรงนี้นะครับเราเคยได้ปลากัดใต้วงส้ม ไม่รู้มันจะมีอีกไหม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็พาทุกคนมาหาดูวิธีการหาปลากัดตาม ตามใน ป่ายางในสวนยางในร่องน้ำนะครับนี่ก็ได้น่าจะประมาณสัก เป็นร้อยนะครับทั้งเมียทั้งผู้นะเพราะเราจะเอาไปผสมพันธุ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามในช่องครูบ่าว t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับ ลองทายกันมาดูว่าปลากัดนี้กี่ตัว อาจจะมีรางวัลอีกแล้วโอเคไปขอบคุณที่รับชมนะครับ ร้อนมาก มาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ตัว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เลือกตัวสวยๆก่อน นี่นะครับกะดูด้วยสายตาน่าจะมัน สามสิบอัพ เดี๋ยวเราคัดเลือกนะคัดเลือกตัวเมียตัวผู้ ตัวผู้สวยๆจะใส่ขวดไว้
อืมตอนนี้ไปเลย
อืม เหมือนกัน
นะ
นี่นะนี่นะ อืม
โดนลง ได้ไหมเลย
งั้นตัว
ได้นะ
เออ